วันนี้มาเก็บเห็ดค่ะ ดูสิคะเห็ดปวกค่ะ เดินตั้งหลายป่าแล้วไม่ได้เลยนะคะ แล้วก็มาสะดุดกับดอกนี้ค่ะ อันนี้เห็ดอะไรคะเนี่ย เห็ดละโงกนั่นเองนะคะ อุ้ยเห็ดละโงกดอกสวยมากเลยค่ะ เดี๋ยวขอเก็บก่อนนะคะ อันนี้เห็ดละโงกค่ะ ทำไมเขาไม่มีเพื่อนคะเนี่ย อุ้ยดอกสวยจริงๆค่ะ เกือบเหยียบเมื่อกี้นี่ อุ้ยสวย เออดอกสวย ดอกสวยไงพัว เห็ดละโงกบ้างเนี่ย นี่ เออ มีหมูมีดอกเดียว มันก็มีดอกเดียวนะนุกเกือบเหยียบมันตัว นี่ เห็ดละโงกได้ดอกนึงบางทีล่ะนี่ คือว่ามีหมู
เอ้
นั่นดิ
โอ้บักงามจัว
เออ นี่ค่ะทุกคนเห็นแล้วนะคะ ไข่เห็ดละโงกค่ะ ดูสิคะ มันกำลังจะบานค่ะ นี่ สวยมากเลยค่ะ ดูสิคะ
เห็นกี่ไข่คะ
เห็นสองไข่ ไข่ใหญ่กับไข่เล็ก
โอ้
นี่อีกไข่หนึ่งค่ะ อันนี้เล็กๆ เราก็เอานะคะ เพราะถ้าเราไม่เอาคนอื่นก็เอาค่ะ ไข่เห็ดละโงกนะคะ ดูสิคะ เดินมาตั้งนานได้แค่นี้เองค่ะ เดี๋ยวหาไปเรื่อยๆค่ะ นี่ค่ะ ได้แค่นี้เองค่ะ ของวายวาย อันนี้ของแม่ค่ะ เห็นไหมคะ ของแม่ได้เยอะค่ะ เห็ดแดงนะคะ คุณแม่ไปแต่เช้าเลย ไหนเห็ด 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 ฮะ ไหนเห็ด นี่บอก เว้าติล่ะ
นี่เห็ด
ไหนเห็ด
ตังเห็ด นี่เห็ด
อันนี้เห็ดปวกนะคะ ดอกใหญ่มากเลยค่ะ
โอ้ยเสียไปนี่พอ
เห็ดปวกค่ะ ไหนเห็ดปวก
ใส่เห็ด
ไหนเห็ด
ใส่เห็ดดิ
หืม สี่ติล่ะ
ที่เห็ดเลยเอายังเป็นบ่บู
วันที่สองของการเก็บเห็ดนะคะ
อย่าเห็ด
วันที่สองของการเก็บเห็ดค่ะ อันนี้ล้างแล้วนะคะ เห็ดละโงก
ผู้ใดดอกนี่เห็ดละโงกมีลาวไปปน
เนี่ยไข่มันเห็นบ่
มีลาวไปปนในเห็ดไข่เหรอ
คุณแม่ล้างเห็ดอยู่นะคะ